นะเดี๋ยวเขาว่าเอาอีนี่มันบ้าหรือเปล่า
หนูจะส่งให้ค่ะ คือเดี๋ยวอย่าพึ่งนะคะ
<laughs> ใช่
ใส่ถุงน่องผิดวิธีค่ะ
เหรอ
อ๋อ
ไม่ต้องถ่ายหน้านะคะ
ค่ะ
ถ่ายแต่ตัวกับเอว
ค่ะ
ถุงน่องผิดวิธีคือเป้าไม่ถึงขาหนีบ
อ๋อ
เหรออ้าวกูมันไม่ไปไม่ถึง
เพราะเพราะไม่ยอมทำ
มันต้องดึงต้องดึงต้องดึง
แล้วตรงนี้เป้าไม่ถึง แล้วตรงนี้ดึงไม่ดึงไม่ถูกก็จะทำให้ขาด
เหรอ
ทั้งๆที่เป็นถุงน่องใหม่
เออใช่ขาดไปแล้ว
เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะใส่ผิดกางเกงต้องถึงนี้เลยค่ะ
ของพี่
วิธีดึงไม่ยากค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ชุนได้จะไม่ขาดอีกเลย
เออชุนได้
ค่ะ ถุงน่องที่ดีจะต้องเด้ง
คือคือชุนคืออย่างนี้ใช่ไหม
เดี๋ยวจะบอกค่ะเดี๋ยวจะบอก
ไม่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 ถ่ายแต่ก้นเฉย
พี่ดา
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูจะบอกเป็นทีระดับ
เออพี่ดาดึงดึงพี่ดาถ่ายหน่อย
ทีทีละลำดับ คือวิธีทำก็คือถุงน่องมันจะย่นอย่างนี้ พี่จับอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ย มันเหลืออีกเยอะเนี่ย
ๆอืมอืม
เนี่ย เห็นไหม
อืม
อืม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 
อัดนะคะดูกล้องด้วยค่ะ
ค่ะค่ะ
นี่เห็นไหมคะ
ค่ะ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 
นี่เห็นไหมคะ ดึงแรงๆค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ถุงน่องที่เขาขายตามอินเทอร์เน็ตนี่จะดีด
ดึงไม่ได้ค่ะดึงไม่ได้ค่ะ
ดึงไม่ดีดอย่างนี้เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะใช่
เห็นไหม
อู้ยตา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 ย
เห็นไหม หยุดค่ะ หยุดอย่าพึ่งนะคะ
ถึงนู่นเลยเหรอ
อย่าพึ่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสียคลิปมันจะส่งให้พี่หนึ่ง
อุ้ยดีอ่ะ
เนี่ย เด้งอย่างนี้ค่ะ ดึงไปแรงๆไม่ต้องกลัวมันขาดค่ะ มันไม่ขาด
อ๋อ
เพราะว่าคุณไม่ยอมดึงแล้วทีนี้เป้าขาดก็มาบ่น ลูกค้าบางคนว่าขาดขาดขาดใส่ไม่เป็นทำไมของดี
ค่ะค่ะค่ะ
คือเขาไม่ยอมรับว่าเขาโง่ เขาไม่ยอมรับว่าเขาทำไม่เป็น
ไม่ไม่ไม่เป็นไรค่ะไม่เข้าใจเขาไม่
เขาไม่ได้สน
ไม่ใช่เขาก็จะโทษว่าเราของไม่ดี
เข้าใจ
ซึ่งจริงๆเขาไม่บอกพี่คะหนูทำไม่เป็น
โอ้ต้องดึงถึงใต้ราวนมเลยเหรอ
ก็เพราะมันต้องเป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ต้องดึงมันต้องเป็นอย่างนั้นค่ะพี่
อืม ไอ้ตรงนี้ต้องต้องต้อง
หนูขอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยถามนอกวิดีโอค่ะ
โอเค
เห็นไหมคะ
โอ้ตายเดี๋ยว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 
ตรงหัวเข่า พี่ดูหัวเข่านะคะ พี่ดูหัวเข่านะคะ หัวหัวเข่าก็ต้องดึงมาตั้งแต่นี้เลยค่ะ เห็นไหม
อ๋อ
หยิบหัวเข่าค่ะ อย่าย่นอย่าคืนคืนเข่าค่ะ คืนเข่าไม่ต้องตามนะคะ นี่ไง เห็นไหม ต้องเข้าขาหนีบค่ะ
สุดยอดเลยคุณกี้นี่
เห็นไหม นี่ค่ะ ต้องเข้าขาหนีบค่ะ
อืม
ต้องเข้าไปถึงขาหนีบ ถ้าไม่เข้าถึงขาหนีบนี่
ใช้ไม่ได้
ไม่ได้ แล้วนี่นะคือไซส์ M หลวม
อ๋อ
มันจะหลวมไปถึงคอด้วยค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่าเธอจะเอา M ให้ได้ เพราะที่ฉันบอกแล้วว่าเขาต้องซื้อ S แต่เขาไม่ยอม
อืม
ถึงได้บอกไง
อืม
มันเดี๋ยวมันจะจะปิดถึงคอแล้วค่ะ ไม่ต้องใส่ bodysuit เป็นเกาะอกเลยค่ะเนี่ย เนี่ย เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลูกค้าจะเข้าใจว่ามันตัวเล็ก
นี่ถ่ายแล้วใช่ไหม
ใช่ถ่ายแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัว คือดึงเลยค่ะ ดึงเลยค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเป็นถุงน่องที่มันเป็นพวกขายตามเว็บพวกของถูกๆ จะดึงแล้วไม่เด้งอย่างนี้ ไม่มีแรงกดมิลลิเมตรประหลอดตรงนี้ค่ะ มันต้องเด้งแล้วก็ดีดเนื้อได้ เพราะว่ามันต้องดีดตุ๊บๆเลยเนี่ยค่ะ ของพวกที่แบบถูกๆทำไม่ได้ แล้วไม่ไม่กระชับด้วยไม่ต่อให้ขาดก็ไม่รัน ส่วนใหญ่เขาจะไม่สาธิตวิธีการใส่ เพราะว่าเป็นการหลบปกปิดบกปิดปิดอ่าบิดเบือนความจริงกับลูกค้า ถ้าเขาใส่ให้ลูกค้าดูเขาจะรู้เลยว่าของเขาไม่มีการกระชับเลย เห็นไหมคะ ต้องให้เข้าขาหนีบค่ะ ถ้าไม่เข้าขาหนีบนั่งแล้วก็จะแตก
โอ้ถึงนี่เลยอ่ะ
yes เพราะว่ามันเป็น support ค่ะ แล้ววิธีที่ใส่ที่ถูกวิธี เห็นไหมต้องเอาเข้าขาหนีบนะ ถุงน่องต้องอยู่ในกางเกงสเตย์
อืม
เพราะเวลาเข้าส้วมมันจะง่ายถอดขึ้นถอดลงมันจะพร้อมกัน
อืม
เสร็จค่ะ
อันนี้ก็จะต้อง
เรียบร้อยค่ะ
อันนี้ อันนี้ก็จะต้อง
สิโพ่นขาก็สิเซาตัวตัวนี้
ยกขึ้นยืนเลย
เดี๋ยว
ใช่ ดึงให้เขาถึงเอวเราเลย แล้วเราค่อยจัดทีหลัง คราวนี้เราก็ใส่ขึ้นมาถึงกางเกง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปรอเขา
โอเค เรียบร้อย นี่ขนาดเราแม่อายุเท่าไหร่แล้ว นะแม่ยังใส่เองเป็นเลย ก้อยจะมาบอกว่ามันใส่ยากตรงไหน ไหนปล่อยขาที่นี้หนูช่วยจับ ใช่ แล้วก็ดึงให้มันถึงส้น โอเค ถึงท้องเลยค่ะ โอเค หมดแล้ว ตรงนี้แม่ก็ดึงนิดนึง
จะได้นั่งสบายดิ
ใช่ ตรงนี้ก็ต้องเข้าก้น นี่ค่ะ
เออข้างนี้ดึงยังไม่ขึ้นเท่าไหร่
ค่ะ เสร็จแล้ว ข้างนี้แม่ก็
ดึงข้างหน้าให้หน่อย
ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ตรงนี้ก็ดึงค่ะ ข้างหน้าก็อย่างนี้ เห็นไหม เราก็ดึง เสร็จ ข้างหน้าก็หนึ่ง เสร็จแล้วคุณแม่ ได้แล้ว
ข้างนี้ตึงนิดนึงไม่สบายแล้ว
อีกนิดนึงค่ะ เออ